ปัญหาของพวกเรานี่ ปัญหาเศรษฐกิจนี่ แยกไม่ออกกับปัญหาการเมือง แยกไม่ออก ไม่ใช่คนละเรื่องกันแต่เป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกัน เมื่ออำนาจถูกผูกขาด ทรัพยากรก็ถูกผูกขาด เมื่อคนส่วนน้อยมีอำนาจ ไม่ต้องการเห็นประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น เมื่ออำนาจผูกขาดอยู่ในมือคนไม่กี่คน งบประมาณดอกผลของการพัฒนาก็ตกอยู่ในมือคนไม่กี่คน และนี่คือปัญหาประชาธิปไตย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ผมเกิดปี สองห้าสองหนึ่ง เนาะ ถ้าใครเกิดในปีใกล้เคียงกับผม ใครเกิดปี สองห้าสองศูนย์ ชีวิตท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วสี่ครั้งนะครับ ใครเกิดปีพศสองพันห้าร้อย ชีวิตท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วแปดครั้ง ใครเกิด สองพันห้าร้อยสิบ ท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วหกครั้ง ใครเกิดรุ่นผม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วสี่ครั้ง ใครเกิด สองพันห้าร้อยสามสิบ ชีวิตท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วสามครั้ง ใครเกิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชีวิตท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง ใครเกิดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชีวิตท่านผ่านรัฐประหารมาแล้วหนึ่งครั้ง